สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการเล่นแวนการ์ดนัดแก้เหงาเหงาเหงาอีกแล้ว
ลืมปิดผู้เริ่มต้น
ฮะ โอ้ยลืม
เดี๋ยวเขารู้
เขาก็ข้างล่างก็พิมพ์ชื่อ
อ่ามาดูกันฝั่งนี้ครับกำลัง
อืม
กำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ย
หืม
คุณทำอะไรของคุณอะจับฉลากเสี่ยงโชคอะไรเนี่ย
<laughs> เลขที่
อ่ะจับมัน
ครับ
เอาอะไรมาเล่นครับ
เอาอะไรมาเล่นครับ
ไม่บอก
หก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกอุบไว้
อ๋อไม่บอกไม่
อ่าไม่บอก
ก่อนไว้ก่อน
บอกไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก
ให้ชื่อคลิปบอก
อ่า
อ่าผมไม่บอกครับ ผมไม่บอก
ไม่บอกเหมือนกัน
ไม่บอกครับ แต่เมื่อกี้น่าจะเห็นผู้เริ่มต้นกันไปแล้ว <laughs> อ่าใช่ไหม
เฮ้ยเห็นสลิปว่าจะรู้แล้วเนี่ย ของใหม่นี่ว่า
ลูอาร์ตวีฮะ
ลูอาร์ตวีแหมเฮ้ยลูอาร์ตก็ใหม่เพราะว่าเพิ่งรีห้าเก้ามา
<laughs> อ่าอ่าลูอาร์ตเพิ่งรีห้าเก้ามา
ของใหม่ของใหม่อ่ะ
อันนี้มุกสำหรับคนรู้นะ
มุกสำหรับคนรู้อ่ะ Stand up the Vanguard กันดีกว่า
ยังไม่ได้แตะไอ้นี่เลย
อ๋อไม่ได้สับ
ต้องทำต้องทำแบบใน
กี่ใบครับ
ตัดแบบ New Normal กี่ใบ
งานสิ เอาสิบใบ
หืม
ตัดเท่าไหร่
เอาสี่ใบ
สิบใบเลยเหรอ
สี่
คลิปนี้จะให้ตั้งชื่อว่าการรับน้องของจอมมาร
อ่ะเราจั่วเก็บ
ไหน
เอาดีครับสวัสดีครับ
จั่วเก็บแล้วค่อยจั่ว
ก็ไม่น้องเท่าไหร่นะแต่ว่า
ได้เป็นเฟชชี่เหรอ
ไม่ไม่ได้อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนี้มิสเตอร์ต้ามิสเตอร์ต้าก็
รับน้อง รับน้องต่างคณะนะ
เข้าเข้าเข้าสู่ปีหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
มันก็จบแค่ปีหนึ่งนะ
<laughs>
ผมล้อเล่นนะ
ได้เวลาซิ่วแล้ว
แม่ตาอย่าว่าผมนะ
โอ้
แต่แม่ตาไม่อยู่หรอก
ฮะ
เปิดถอย
ดูทุกคลิป
แม่เป็นแฟนพันธุ์แท้ด้วย
<laughs> แฟนพันธุ์แท้ช่องเลยนะไม่ใช่
โอ้โห
อุ้ยแต่ผมว่ามือผมดีอยู่
เอ้า
คุณ
นี่ตัดตัดตัดอะไรวะเนี่ยกี่ใบ
เท่าไหร
ห้าใบไป
เอาสี่
วันนี้เราจะลืมความเจ็บช้ำครั้งเก่าใช่ไหมจอมมัน
พอเถอะ
อยากขยี้อ่ะอยากจะขยี้
ผมไม่พูดอะไรแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
จะเอ้ยลูกเต่ามีไหมเนี่ย
มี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 
เอาลูกเต่ามา
โอ้
ลูกเต่าลูกเต่าก็มีครับอยู่แคนอคาฟอส
โอ้ โอ้ ไม่ฟังให้ชูบอ่ะไม่หนุกเลยไม่หนุกเลย
คนละลูก มึงจำครั้งนี้ถูกได้
อ้าวไม่
เฮ้ย
เราต้องถอยพร้อมกันถูกไหม
อ่าหนึ่ง
อ่าคอยพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ผมหนึ่งว่ะ
อุ้ย
โอเค
น้ำมันกะ
อาตาเริ่มก่อนเฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกแล้วถูกแล้วจะมาเริ่มก่อน
New Generation
เฮ้ย
เฮ้ยโพเทคอะ <laughs> อ๋อ
ไม่ อยาก
แป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋ออ๋อ ผมดูไม่ได้อะ
มองมองไกลๆมันดูไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย
เอาเอาสลับมาให้หน่อยได้ป่ะทำไมใส่ตัวนี้นะผู้เริ่มต้นเนี่ย
อะไร
โอ้โหเฮ้ย
วันนี้อยากอวดสลิปใหม่ไม่เฉยไม่มีอะไร
อ่า
อันนี้เริ่มมาก็
ก็ก็โปรยเลยเฮ้ย
โชว์มือ
ไม่ไรมีตัวมาหาโจละ
โชว์มือยูเบฟฮ่า
กี่ใบ
เอา
อันนี้ได้อันนี้ได้
สามสี่ห้าหกตัดหกใบ
เริ่มมาก็ จี แอสซิสเลยนะครับรายการดิ
เราไม่อยากจะบอกเลยว่าชื่อเพลงว่าปีกรักใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
อ๋อ
มีมีแค่สองคน
ก็พูดอยู่เมื่อกี้ว่าเบฟฮาร์ดเบฟ
เบฟฮาร์ด
อ๋อ
ฮาร์ด
โอ้
หัวใจกล้าแก่งอ่า
นี่นะ
ผมขอโทษครับผมเบอร์
เฮ้ย
เบอร์ว่ารักแถบ
เบอร์
เก็บเก็บหมื่นสองไว้กันล่ะ
เบอร์ไรจั่ว
เก็บหมื่นสองไว้กันเหรอพ่อหนุ่ม
อะไร
จั่ว
เบอร์ที่แปลว่าไม่ชัดใช่ป่ะ
โอ้โหไล
อะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แสงมันสะท้อน
ตี
นกกระจ้ะ
ที่มันสะท้อนแสงอะแสงจันทร์วันเพ็ญ
บัสเตอร์ดาร์กรีเวนเจอร์
โดดเดี่ยวกับความเหงา
โอ้ยผ่านเนาะ
ผ่านละ
ที่พี่บอลพูดมานี่คือเรื่องของพี่บอลนะครับ
โดน ไล่เป็นอุลตร้าแมนลอสโซ
โอ้ย
มาจั่ว
เอ้ยเออตรงนี้
มีเรียกาศหรือเปล่า
perfect อยู่ฮิวช่วยเถอะเลย
มีเรียกาศหรือเปล่า
มีมีใบก็โดนยิงมีใช่ไหมอาตี
ไม่ต้อง
เข้าเข้าเข้าไม่มีคี
โด
พี่บอลนี่เป็นคนยังไงเนี่ย
แสงมันสะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญจริงๆ
ผ่านแล้ว
อืม
แซนจั่ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ดีไหมดีไหม
เยอะเกิน ไลท์ ทิ้งมือหนึ่ง
นะบวกสามได้บวกห้าได้
สองใช่
ไม่น่าสุดเลย
มีไอตัวหนึ่งหมื่นสอง
อืม
เอาใหญ่ใหญ่เลย
เอานี่ครับ
ใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่
เอาเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ตัวนี้
กล่องที่ยังไม่ได้ประกอบ
อ่า
เอาก็นี่กล่องยังไม่ประกอบไงถูกไหม
ตีตี
อันใหญ่อันใหญ่
สองได้
เมื่อกี้ไม่ได้บอกนี่
เวอร์หมด
สองได้
อันใหญ่
ขี้พลังข้าง
แย่งสีนะ
ตีสองหมื่น
ฮะ
ขอกันหมื่นห้านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกล่องดีกว่า
ปล่อย
ผ่านแล้ว
ไหลเลย ได้เป็นกินกากคุณตอรี่
ประเด็นคือไม่มีเนวานี่แหละเล่นยาก <laughs> ไม่มีอะไรให้กินเลย เฮ้ย โปรเทกอะ
อืม
ยอด
แวนบุคิ
ครบยัง
เนาะจั่ว
ฮะ
ฮะ
ถูกแล้วครับจั่ว
อ๋อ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 ก็คือ
โอ้
ย้อนย้อนย้อนสกิล
<laughs> อ๋อก็คือย้อนโอเคโอเค
เลย
ให้ไหมให้ไหม
บุคิ
ไม่ทันแล้วแหละมันเอามัน
เอาแถวนั้นบวกหมื่นเลยใช่ไหม
อืมฐานะบุมือ
มันทับไปแล้วแหละ
ทำไปแล้ว
เขาเรียกยัดเยียด
ลงมาบวกสามมัน
ก็อดเยลโล่การ์ด
สองสอง
สองสามสองคิ
เดี๋ยวขอคิดก่อนข้างนั้นเท่าไหร่อ่ะ
เออเก้าสิบเอ็ดยี่สิบสามหมื่นสองคิ
โอ้โห แต่ละอย่าง อ่าโอ้โหลุ้นไป
กันยากเหลือเกิน
กันยากกันดิอาจจะไหลไปห้าแดมได้เลยนะการกันในครั้งนี้เนี่ย
อืมไหวห้าเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการคำนวณของเราแล้วเนี่ย
ปล่อย
การการส่งได้ดีกว่าแป๊บหนึ่งนะอันนี้หมื่น
นี่
สองห้า
ห้า ก็มันมันมันก็ยังได้เดียวอยู่นี่หว่าเดี๋ยวคิดก่อน
ต้องการสองห้าสองได้
โอ้โหเราไปลุ้นกับการจั่วในวาเลยแล้วเหรอ
อ่าต้องฝืนหน่อยฝืนหน่อย
โคตรลำบากชีวิตเลย อืม หรือว่าเราลุ้นทิกไหมหรือเราลุ้นทิกดีกว่าลุ้นทิกดีกว่าเข้าเข้า
โจ้ย
ดอ
โอ้โหไปลุ้นทิกกับเขาดิ
พลังข้างนี้ลุ้นผิดคนละ
แน่
ชี้พลัง
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สองคริ
มันก็ขอเท่าเดิมหรือเปล่าวะใช่ไหม
สี่หมื่นตอนนี้สองหมื่นขอสองหมื่นห้า
ขอสองหมื่นห้า
นี่นะครับเราทุลักทุเลแล้วกันเดี๋ยว เดี๋ยวจะลงปก
สามเดิม
ลงปกคลิปเลยว่า
สองหมื่นห้า
ก็
เกิดอะไรขึ้น พี่บอลพากไปถือไป
อ๋อเกินเกินเกิน
หาแล้วหาแล้ว
คือผมว่าผมกันนี้ดีกว่า
เบื้องหลัง
อืม อืม
สแตนจั่ว ไลท์เดวันการ์ดดาวิเตเกอร์
มันชื่ออะไรนะสะกด
Dark Detector
detect
Detect ว่ะ Detect Detector
อันนี้ได้จั่วหรือเปล่าไม่ได้จั่วเนาะตัวนี้
ไม่ได้โจพอแล้วพอแล้วได้รีถ่ายก็เก่งแล้วโอ้
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งของตัวนี้
ตัวอะไรกันนักกันหนา
คอเกตหนึ่งลงไปจากมือ
เนี่ยเก่งสุดในเรื่องกันแหละ
อืมใช่ใช่
โอ้โห
ไหมโจเนวาละ
โอ้โห
พวกเนี้ยที่เอาข้างหลังอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ใช้
อืม
อันนี้บวกห้า
อืม
โอเค เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
อืม
คอเกตสองหรือต่ำกว่า
ไม่ไม่ได้กดไม่กดเทคโจลิน
ไม่กดไม่กดมันกดไม่ได้อะ
เออ เออใช่กดไม่ได้
เรียกการเกตหนึ่ง
พูดอย่างนั้นแหละ
นี่ใส่หน้ากากไม่เป็นไร
แต่ไม่กล้า
ใบอื่น ค่าหนึ่งใบ เลส
เฮ้ย
คอลงช่องว่าง
อืม เหมือน <laughs> อาหารเล่นจริงอะ
<laughs> ก็ตาแรก
ปล่อยดีไหมปล่อยดีหรือเปล่า
ฟังเสียงฟังเสียงซอง <laughs> ไหลปื๊ด
ไหลเปิด
สี่ใบ
ฮะ
สี่ใบ
อ๋อ
อ่ะไม่ยกมือคราวนี้
อ่า
สี่นะ
อืม
หยุดแล้วบอกหยุดแล้วบอก เขาหยุดเองเลย
เวนบวกแปดพัน
ถูกต้องครับ
ไล่มันไปให้หมดอุลตร้าแมวเนี่ย
ความจริงต้องลงข้างนี้
มันมืดไหมเนี่ยจูที่จอยเองอะบอล
แต่ว่าเราไม่รู้ตัวจั่ว ขอหนึ่งเทคแล้วกัน
สายหน้าคือ
มือ
ไม่มืดครับ
ไม่รู้หรือไม่มืด
สาม
ไม่มืดไม่มืด
ใช่ไหม
ออกสว่างอุ้ย
สะท้อนไหมลองเอาออกดิ
สะท้อนสะท้อน
สว่างสว่างเลย
สะท้อนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ทิ้งเลยไม่ต้องใช้ละ
เช็คหนึ่ง ขอเช็คหนึ่งได้ไหม
เยอะเกินเนี่ย
อุ้ย
มือมีกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันแอบถ่าย
หกใบ
อืม
อันนี้สองหมื่นสองห้า
จะแอบแถมดังแชะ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 
อืม
สามสามตีข้าง
โอ้โห
ให้
อ้าว
โอเคผ่านผ่าน
ทำไมตีข้างอ่ะ
ผมมันมันมีคีย์ครับอืมมันติดคีย์ได้
มันมันมันตีคีย์ได้
เดี๋ยวมันก็เรียกมาใหม่
ไป
ก็ยังดีกว่ามีสองตัว
เออ
เดี๋ยวเขาไปเรียกลูก
อิว
มันมาอีกแล้ว
ครับ
หรือว่ามีสองตัวอยู่แล้วไม่มีใช่ไหม
เข้าโซ บวกคีแวน
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะพ่อหนุ่ม
คีงานเหรอ
เฮ้ย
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 อย่าบอกนะหมดแค่นี้
มีตัวนึงแค่เนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แค่นี้จริงเหรอ
อืม
ปล่อย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแค่นี้จริงเหรอ
มือไม่น่าลงสักใบเลยโอ้โหไงดีวะ
มือมีโปรเทค
เมื่อกี้คำคำ
เฮ้ยรู้ได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ เมื่อเมื่อกี้ใช้โปรเทคไปออนไลน์ใหม่ใช่ไหมตัวนี้
อืมเนี่ย
ยังจะจั่วได้อีกเหรอ
คนมาเทพเนาะ
เต็มมือนะจั่วนะ
เออ เป็นโบคิ
อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวก็โดนไล่หมดอ่ะ
สามหมื่นสองคิ
สามหมื่นเนาะ
อืม
สองขี้เลยเหรอ
อันนี้ก็สองคิ
โอ้โห
โอ้ย
ถ้าได้คีก็ต้องกันทุกดอกอ่ะ
ถูกต้องครับ มีโซบาสลบด้วยถูกไหมสองตัวด้วย
อืม อืม
อืม
น่าใช้สักครั้งเหมือนนะเนี่ย
สวัสดบกได้ป่ะ
เมื่อแวนตีหรือว่าอ๋อโอเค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 เมื่อแวนตี
เมื่อแวนตีไงเมื่อแวนตีหรือถูกตี
ก็ยังอันตรายอยู่
หย่อยบัดนักเอ้ย
งั้นสวัสดบกไปเลยนะ อ๋อพีจี
ต้องหมดมือ
บุกไปเคิร์ฟบีจีดิอ่ะ
นี่เอง
เช็คมา
ไปในมือ
สามใบ
บนมือมีแฟนทอมน่าจะใบนึงเอ้ย
มา
คีพลัง
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โ
โอ้โห
คีพลัง
ห
เลิก
ขี้แปดเลยเนี่ย
คีหก
ขี้หก
หลับไหม
สามแล้ว
สี่ละ
อีกทีเนี่ย
และสี่คี ตี
ถาม
สี่
สองมือ
แค่นี้ว่ากดป่ะ
เมื่อแวนตี
เมื่ออ๋ออ๋อเมื่อแวนตีเท่าไหร่นะ
ในทุนตี
อ่า
สิบสองยี่สิบฐานะบวกห้มื่นสามหมื่นห้าหมื่นสี่คี
โอ ย
โอ้ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้
แรงเกิน
โอ้โหไหลเป็นน้ำ
ยโอ้
เฮ้
ยโอ้ยโอ้ย
คอยคอยใบใช่ไหม
ฮิวเจ็ด
อีกใบปะ
สี่คีอ่ะ
หมดแล้วหก
หมดแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้ว
เฮ้ยก็เนี่ยก็สามก็ครบแล้วเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเขียนใบที่สี่
ก็ครบแล้วไม่ต้องเปิดแล้ว
โอเคโอเค
อันนี้มันใบที่สี่
โอเคเรียบร้อย
อ๋ออ๋ออ๋อมันหมดตั้งแต่ใบที่สามแล้ว
เออเออ
อ่า
ตกใจตกใจ
เนี่ยดีใจเลย
เอ้ยงงว่าเอ้ยอะไรวะ
ดีใจนะ
เฮ้ยจอมมารเขากลับมาแล้วเว้
โอ้
ย
ได้เริ่มก่อนวิน
บู
บอกว่า
เอ้ย
อีกเกมนะอีกเกมไหม
โอเค บายบายเลยไหมหรือว่าต่อ
อยากรู้อีกเกมอ่ะ
อ่า
ต่อยวะ
เดี๋ยวต่อคลิปหน้า
เอา อืม
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะแก้แค้น
อ่า
อืม
อ่าต่อมา
อ่าเดี๋ยวเจอคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันเจอกัน
เชี่ยชิค